นี่ครับใกล้ถึงแล้วครับพี่ครับใกล้ถึงแล้วครับโอ,โอ,โอ้แต่แล้วคุณเป็นอะไรกรืาคุณนี่เธอเธอดูยุ่งจังเลยอะ่ะส่งของแล้วยังต้องทิ้งขยะอีกหรอถ้าผมไม่ทําอ่ะก็ไม่ได้ครับพี่ผมก็ต้องโดนคอมเพนแล้วถ้าผมโดนคอมเพนเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ผมทําในวันเนี้ก็ไม่ได้เลยครับพี่ฮัลโหลครับฮัลโหล เมื่อกี้นายเอาขยะไปทิ้งมีดินกำกับทงสีอยู่นายรีบหาแล้วรีบเอามาให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยนะใบใบอะไรครับผมมีออเดอร์อีกตั้งหลายอย่างที่ต้องรีบไปส่งครับมันจะเลยเวลาแล้วครับเอาอย่างนี้ได้ไหมครับคุณลงมาหาเองได้ไหมครับขยะนายก็ลงไปแล้วไงยังให้ฉันไปหาอีกนี่เชื่อไหมว่าตอนนี้ฉันคอมเพลนนายได้นะผู้จัดการฟนคุณใหญ่จังเลยนะครับคุณกิฟต์มาเจอที่ลานจอดรถเดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวฉันจะพาเขาคนนี้ขึ้นไปกินชาข้างบนรอส่วนผู้จัดการโฟนก็ไปส่งอาหารแทนแล้วกันเออ,อไม่เป็นไรครับคุณกิฟคือเดี๋ยวผมไปเองดีกว่างานอย่างเนี้ยเขาไม่ถน,นัดครับอ๋อใช่ห้ามส่งช้าแม้แต่ครั้งเดียวถ้าโดนคลอมเพลนมานะนายเจอดีแนะ่อ่ะไม่ครับไม่สายครับรีบไปสิสดื่มน้ำก่อนอะกินน้ำ อืมช่วงนี้เธอคงยุ่งมากสินะเห็นรองเท้าขาดหมดแล้วน่าจะเปลี่ยนสักคู่นะเดี๋ยวผมซ่อมใหม่ก็ได้ครับออกวิ่งงานทุกวันอนะ่ะจะเอาเวลาที่ไหนไปซ่อมรองเท้าคู่เนี้ยฉันซื้อไว้ให้น้องชายฉันแต่ดูไซส์เท้าเธอแล้วอ่ะน่าจะไซส์เดียวกับน,น้องชายฉันอ่ะฉันให้ไม่ดีกว่าพีม่มันเยอะเกินไปครับเอาหน้า ที่ผ่านมาฉันดูแลเธอไม่ดีนี่ก็ถือว่าเป็นคำขอโทษของฉันละกันขอบคุณครับขอบคุณมากเลยครับถ้าคนทุกคนเป็นแบบคุณก็คงจะดีนะครับคุณดูข้างนอกสิครับอากาศร้อนมากๆเลยผมว่าคุณโทรเรียกผู้จัดการกลับมาเถอะนะครับเดี๋ยวผมอ่จะขับรถไปส่งของเองครับไม่เป็นไรคนแบบเนี้ให้ลองไปลำบากซะบ้าง โอ๊ยมาชา้าจังเลยเอาขยะไปทิ้งด้วยครับขอโทษนะครับคุณอาชา้าวันนี้งานเยอะมากเลยครับขอโทษด้วยนะครับกินคีรของส่งของเสร็จเรียบร้อยแล้วะครับรู้สึกเป็นไงบ้างเหนื่อยสินะอ่ะกินน้ำก่อนให้หายเหนื่อย ขอบคุณรู้สึกเหนื่อมากใช่ไหมล่ะงานนี้มันเป็นงานที่คนเขาไม่ทำกันครับนายทำแค่ครึ่งวันยังเหนื่อยขนาดนี้แล้วเพื่อนร่วมงานคนนี้ล่ะเขาจะเหนื่อยมากกว่าขนาดไหนแล้วนายมีสิทธ์อะไรไปใช้เขาให้ทำโน่นทำนี่ที่มันนอกเหนือจากเนื้องานทำเป็นโชวพาวผมต้องขอโทษครับคุณกิต์ครับพูดกับคนน้อยคนนอด ขอโทษด้วยนะครับไม่เป็นไรครับขอแค่คุณเข้าใจผมก็พอครับจำไว้ผู้จัดก,การโฟนสิ่งที่เราไม่อยากได้รับก็อ,อย่าไปทำกับคนอื่นเกิดเป็นคนนะ่ะต้องมีคุณธรรมครับ